คืออย่างนี้ลูกสาวเนี่ยคือแม่ลูกสาวเนี่ยออกมาบอกกับทุกคนว่าพ่อสบายดี
อืม
แล้วจะให้วิดีโอคอลคุยกับหลานๆได้ใช่ไหมเพราะว่าเด็กเข้าเรือนจำไม่ดีไง
หลานได้ อ่า
ซึ่งตัวลูกเองก็เข้าเรือนจำก็ไม่ดีเหมือนกันเพราะออกมาพูดไม่ดีแล้วออกมาหน้าตาแบบว่าหน้าตาแบบร้องไห้ผ่านการร้องไห้มาแล้วแล้วก็บอกว่าเรือนจำเนี่ยจะให้พ่อเนี่ยไปเป็นผู้คุมการลอกท่อทีนี้คนเขาก็งงก็ตกใจว่า คือถ้าหากว่าเรือนจำทำอย่างนี้เนี่ยมันก็เกินจริงไปเพราะนี่เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีถึงแม้ว่าจะชั่วนะ
อืม
มันก็เกินไปแต่ถ้าเกิดมันไม่จริงมันก็ดราม่าไปให้พ่อแบบเหมือนพูดออกมาแล้วแบบคนจะได้สงสารพ่อทำไมพ่อจะคุมลอกท่อไม่ได้พ่อคุมลอกท่อได้ถ้าพ่อเนี่ยใกล้วันออกอยู่ในกติกาว่าใกล้วันออกแล้วแล้วลอกท่อเป็นก็มาคุมลอกท่อ
<laughs> ไปคุมลอกท่อ อืม อืม
อืม
นักโทษมาคุมนักโทษก็ใส่ชุดนักโทษออกมาแต่ว่าพ่อเนี่ยยังไม่ได้ถึงเกณฑ์ที่จะออกมาคุมลอกท่อได้แล้วพ่อก็ลอกท่อไม่ได้
มาแล้วทั้งพ่อทั้งลูกเลย
หรอก คนก็เลยบอกว่า
อันนี้ก็ AI มาแม่
ใช่
อืม
ใส่โบเยอะอะ <laughs> โบเยอะอะ คนที่บอกว่ายายเนี่ยแบบมัน หลอกทองจริงอะ <laughs>
<laughs> หลกทุ่ง
คือก็พูดไปเรื่อยเรือนจำก็เลยออกมาบอกว่าตอนเช้าเนี่ยที่แพทองธารเนี่ยออกมาพูดกันจนกลายเป็นไวรัลไปเลยว่าเรือนจำใช้ทักษิณไปคุมงานลอกท่อเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะวันนี้เนี่ยผบ.เรือนจำนนทบุรีเนี่ยคุณกนกวรรณจิ๋วเชื้อพันธ์ซึ่งเป็นรองโฆษกกรมราชทัณฑ์บอกว่าคุณทักษิณต่างหากที่มาพูดคุยและแจ้งความประสงค์กับผู้บัญชาการเรือนจำคลองเปรมว่าหากเป็นไปได้ก็อยากจะช่วยงานสาธารณะคือลอกท่อเพื่อประโยชน์ของกรมราชทัณฑ์ซึ่งการพิจารณาส่งนักโทษเด็ดขาดออกไปทำงานสาธารณะเนี่ยมันต้องเป็นไปตามระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่า ต้องการส่งนักโทษเด็ดขาดออกไปเพื่อสมัครอื่นใดเพื่อประโยชน์โดยกำหนดเงื่อนไขคุณสมบัติคือ 1. จะต้องเป็นนักโทษเด็ดขาดชั้นดีขึ้นไปจำคุกไม่เกิน3ปี
อืม
และต้องจำคุกมาแล้วไม่น้อยกว่า1ใน3การมีโทษ1ปีแปลว่าพ่อเธอต้องจำคุกไม่น้อยกว่า4เดือน
อืม
แล้วต้องโทษจำคุกครั้งแรกก็ใช่เพราะพ่อเธอจำคุกครั้งแรกเพราะไม่ยอมจำคุกไง การขึ้นเลื่อนนักโทษเด็ดขาดออกไปทำงานจะต้องดูถึงพฤติการทำผิดด้วยลักษณะความผิดด้วยด้านข้อมูลบุคคลก็คำนึงอายุประวัติความประพฤติสุขภาพด้วยความแข็งแรงด้วยพ่อก็ไม่สบายเจ็บออดแอดแอดอายุก็เยอะแล้วเนี่ยราชทัณฑ์เลยบอกว่า เราก็เลยแบบคือมันก็เป็นการสร้างตัวอย่างที่ดีอ่ะนะแต่อันนี้คือคุณทักษิณมาบอกเองแต่คุณทักษิณเนี่ยเมื่อพิจารณาตามเกณฑ์แล้ว1 2 3 4เนี่ยไม่ได้เข้าเกณฑ์
อืม
อืม
ไม่ได้เข้าเกณฑ์เลย
ไม่เข้าสักข้อ
คือพ่อลูกพูดอะไรกันก็ไม่รู้แล้วก็ออกมาแบบเนี่ย พ่อจะมาเป็นผู้คุมลอกท่อ
อืม
คือเหมือนเรียกร้องความสงสารอ่ะ คือจริงๆคุณทักษิณถ้าคุณทักษิณเข้าเกณฑ์ก็เป็นคนลอกท่อได้คุณทักษิณต้องลอกท่อได้
อืม
แต่คุณทักษิณไม่ได้เข้าเกณฑ์เข้าใจไหม
เข้าใจ
แล้วออกมาพูดอะไรอ่ะไร้สาระป่ะ
อืม
แล้วนี่จะเล่าให้ฟังนะ คนแบบความที่ฉันแบบเฉียดมาแล้วนะ
อืม
ฉันก็เลยมีเพื่อนเยอะฉันต้องตีสี เขาเล่าให้ฉันฟังว่าวันแรกที่แม่ที่ใส่ชุดแบบฉวยอะไรก็หยิบมาใส่เลยนะแม่ซึ่งวันนั้นแบบงงอ่ะ
อืม ลายพร้อยทั้งตัวนะ
ใช่แล้วแม่ซึ่งวันนั้นแบบคือผมกระเบิงกระบังเนี่ยไม่สมบูรณ์แบบอย่างที่เคยเป็น
อืม
แล้วผมแม่ต้องใช้ซื้อโยอินะ
แล้วก็สวมเสื้อสวมแว่นกันแดดอำพราง
ใช่ใช่เขาบอกว่า
ดวงตา
ภูมิแม่ลูกนี่ร้องไห้
นี่ไงมันเป็นเน็กไทเห็นไหมที่มันยอด
โอเค นึกถึง
แม่ลูกเป็นร้องไห้แบบร้องไห้แบบร้องกันแบบเหมือนจะเป็นลม
อืมครับ
อืม
คุณหญิงร้องไห้หนักมาก
ครับ
หย่ากันแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้ยเจอกันตลอดเขาร้องไห้หนักมากแล้วก็ทั้งหมดร้องไห้กันยกใหญ่เลยอะนะ
อืม
กว่าจะออกมาแบบว่ากว่าจะแบบ ฝืนใจออกมาให้สัมภาษณ์ได้อะร้องไห้กันหนักมากและนี่เห็นไหมใช่ไหมเธอเข้าใจปะเธอเวลาเธอกอดอะเธอต้องกอดอุ๊งอิ๊งว่าอุ๊งอิ๊งเป็นนักการเมือง
อืม อืม
นี่ไม่ให้กอดเลยไงกันเอาไว้เธอพุ่งไปกอดเอมเอมเขาอีดี
อืม อืม
เอมเขาไม่ใช่ไง
แต่ตัวนี้กันแบบค่อนข้าง
กันเลยกันเลย
แน่นหนามากนะไม่
ไม่ให้
ใช่
ให้เจอเสื้อแดงเลยนะ
จน อืม
ไม่ให้เจอเสื้อแดงคนเสื้อแดงพวกเธอต้องเลิกได้แล้วนะ
แต่ก็ตอบคำถามเล็กน้อย ตอบคำถามเล็กน้อยพอแล้วขึ้นรถไป
เขาไม่ได้แบบว่าอะไร
เขาไม่ได้ใยดีพวกเธอหรอก
อ่าครับ
แล้วนี่นะอุ๊งอิ๊งก็จะมีคดีต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยหัวหน้าพรรคเนี่ยหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่เนี่ยก็
ก็เป็นไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
อ่า
อืม
ไม่ได้
อันนี้วัน
เนี่ยวัน
อันนี้วัน
แรก
แรกเลย
แรก
วันแรก
วันแรกเลย
ที่คุณหญิงแม่ใส่ชุดลายพร้อยไปเนี่ย
วันแรกใช่หยิบฉวยอะไรก็ไม่ใส่มาเลยอ่ะปกติคุณหญิงแม่ก็จะไม่ใช่เนี่ยหลุดอ่ะหลุด
ก็จะเนียบเออ
คือรีบอ่ะรีบฉวยอะไรได้ก็หยิบมาเลยโอ้ยนั้นร้องไห้หนักมากแล้วแก่ชั่วข้ามคืนไปเลยนะ
อืม
วันหลังเลยไม่กล้ามาเลยอ่ะแบบ
ใช่
ทนเห็นสามีตัวเองติดคุกไม่ได้ทำไมจะทนเห็นไม่ได้
ก็เขาโกงอ่ะเขาโกงอ่ะ
คุณหญิง คุณหญิงก็มีส่วนร่วมรู้เห็นด้วยนะ
อืมคดีที่รัชดาไงที่เขาหนีไปจนหมดอายุความอ่ะ
นั่นน่ะคดีคุณหญิงค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณหญิงแบบคดีคุณหญิงแล้วอย่าลืมนะไอ้ไปถ้าไปดูคดีนี้นะเธอไปดูนะบริษัทที่ไปประกบอ่ะบริษัทที่23อ่ะ
อืม
พวกกัน
อืม
ใช่ไหมเออ